ครับยี่สิบสี่นี้หลวงตา เดินออกมาแล้ว เดินออกมาแล้ว
ถอดหมวกด้วยนะพี่นะตอนหลวงตาท่านเดินออกมา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ หน้าหาหน้าหาตาเป็นหาครอบครัวพี่น้อง
ผมไลฟ์สดอยู่ครับ
สาธุสาธุครับ ก็มีพี่ๆมาถวายกฎ
ถวายใช่ไหมครับ ไม่ถวาย
ให้จับจับให้เฉยๆครับหลวงตา ให้หลวงตาจับให้ครับท่านจะเอากลับบ้าน สาธุครับ สาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั่วไทยนิวทุกทุกท่านนะครับ สาธุครับ ลอตเตอรี่นี่หวยไหมครับ สาธุครับสาธุ
ครับ ผู้หญิงเว้นระยะด้วยนะครับ
ยกน้ำครับยกน้ำรอเลยนะครับยกน้ำรอถวายเลยนะครับ ยกรอถวายเลยครับยกของรอถวายเลยนะครับ เอาเอาหมวกออกด้วยครับ
ยกไม่ได้ซ้อนเลยจับมือไว้นะครับ
เอาหมวกออกก่อนผ้าผ้าออกก่อนครับที่หัว เอาหมวกออกให้เด็กด้วยนะครับ
พี่น้ำหอมเลยพวกนี้ยา
เอากระเป๋าออกครับกระเป๋าออกครับกระเป๋าออกกระเป๋าเก็บเลยครับกระเป๋าตังเก็บผ้าเก็บก่อนเลยครับผ้าเก็บก่อนนะครับผ้าเก็บเลย ไปนั่งต่อแถวหน้านู้นเลยครับ ไปสอน ยกครับยกของครับยกของ
แต่ท้ายมดแกไม่ได้เดิน
ใช่ครับใช่ ยกครับยกครับ
ผู้หญิงถอยนะครับผู้หญิงถอยนะครับ
คุณผู้หญิงหลบหน่อยนะครับ
เว้นระยะนะครับเว้นระยะครับยกน้ำขึ้นด้วยยกน้ำขึ้นด้วยครับ
ยกครับยกของนะครับยกของนะครับ
พี่พี่ครับพี่พี่ถอดหมวกออกด้วยครับพี่ถอดหมวกด้วยนะครับถ้าหลวงตาเขา
ยกครับยก
จับซองครับแม่จับไว้จับไว้ครับจับไว้
น้ำขึ้นด้วยครับยกน้ำขึ้นด้วย
ผู้หญิงถอยนะครับผู้หญิงถอยนะครับถอยถอยนะครับถอยนะครับ ผู้หญิงอย่าอยู่ใกล้หลวงตามากเกินไปนะครับ
พี่สุวรรณขอส่งแป๊บเดียวแปดสิบห้าคนนะขอบคุณมากครับ
มีท้องหรือเปล่าครับ ท้องท้องท้อง
หลบหน่อยลูกหลบหน่อยครับหลบหน่อยนะครับ จับครับจับน้ำครับจับน้ำจับยกจับรวมกันเลยครับจับเทินกันเลยซ้อนกันเลยครับสาธุครับ ยกน้ำครับยกน้ำขึ้นถวายครับแพ็คนี้ครับ
ยกน้ำขึ้นถวายครับซ้อนกันไว้ซ้อนกันไว้นะครับ ซ้อนกันเอาน้ำซ้อนกันไว้ เดี๋ยวผู้หญิงเดินห่างหน่อยนะครับ เดินห่างหน่อยนะครับผู้หญิงเดินห่างหน่อยนะครับ อันนี้ซ้อนกันไว้เลยซ้อนกันแล้วจับไว้นะอ่าไม่ต้องยกยกได้ก็ได้ครับยกขึ้นมา
ไม่ไม่หลวงตาไม่เหยียบหลวงตาไม่เหยียบยกยกไว้บนน้ำเลย
ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้น ยกน้ำรอนะครับยกน้ำรอ รีบเดินน้ำได้นะครับน้ำก็ได้ถ้ายกไม่หมดนะ เอาเลยรีบเดินครับมาถึงแล้วรีบเลย ยกขึ้นครับ ซ้อนกันไว้ซ้อนกันไว้ซ้อนกันไว้ซ้อนกัน กระเป๋าไม่เข้าเอาออกไป ครับพนมมือขอพรนะครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
ถือไว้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 เออสาธุ นั่งตัวตรงๆยกของถวายนะครับนั่งตรงๆยกของถวายไม่ต้องผ้าไม่เหยียบครับ ผ้าไม่เหยียบนั่งตรงๆครับนั่งตรงๆลุงนั่งตรงๆครับ
ยกน้ำครับยกน้ำ
นั่งตัวตรงๆยกของถวายนั่งตรงๆอย่าจับหลวงตานะ อย่าจับหลวงตานะครับ สาธุครับอนุโมทนาบุญครับ อย่าลืมจับของนะครับกระเป๋าออกนะครับไม่ต้องต้อนนะครับสาธุอนุโมทนาบุญครับยกน้ำขึ้นถวายน้ำนะครับจับน้ำถวาย
จับน้ำไว้อย่าปล่อยจับน้ำไว้อย่าปล่อยน้ำด้านหลังน้ำอะไรครับผมเป็นอ่านตุโมไหม
ข้างหลังถวายไหมน้ำข้างหลังถวายไหม ถวายยกขึ้นยกน้ำถวายไหมถวายครับ ยกขึ้นเลย
แพ็คเดียวยกได้ยกเลยนะครับแพ็คเดียวยกเลยครับ
ยกไว้อย่าปล่อยนะครับยกไว้ยกไว้ยกไว้สาธุบุญครับสาธุบุญครับ
วางลงได้เลยครับวางลงได้เลยนะครับ วางลงครับตรงนี้ให้เด็กเลยนะครับ ท่านเมตตาเด็กครับผมส่วนน้ำวางได้เลยครับ
ครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับแฟนเพจ แฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกทุกท่านนะครับ ศรัทธาญาติโยมตอนนี้เยอะค่อนข้างเยอะมากเลยครับหนาแน่น สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับบรรยากาศด้านหน้านู้นนะครับ ที่หลักกิโลเมตรที่สี่ร้อยเก้าสิบหกนะครับตอนนี้
ผ้าไม่วางนะครับผ้าไม่วาง
อ่าเหลือประมาณยี่สิบกิโลนะครับจะถึงชุมพรนะครับ ยี่สิบกิโลเมตรถึงจังหวัดชุมพรครับ
นานก็ขอพูดด้วยนะครับผมครับ เป็นวิดีโออยู่นะครับพี่น้องในที่นี้แล้วมาไลฟ์นะครับก็เดินตลอดนะครับมา เก็บคลิปวิดีโอนะครับมาลง ไปลงทางช่องยูทูบนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ มาเก็บ ภาพสวยนะครับเก็บ
สาธุครับสาธุ
บันทึกไว้นะครับเพื่อที่จะไปลงทาง
ขอบคุณนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไปนะครับติดตามกันไปนะครับสาธุครับสาธุบุญนะครับกับทุกทุกท่านนะครับสาธุครับ
ให้ ปู่ย่าตายายทางบ้านได้รับชม ยูทูบนะครับมาไลฟ์สดนะครับมา วิดีโอไลฟ์สดทาง ทางยูทูบนะครับ อากาศร้อนมากนะครับพี่น้องก่อนที่จะมาถึงที่พักเนี่ยเที่ยงนะครับ ไม่ค่อยร้อนนะครับเดี๋ยวร้อน สาธุครับวางได้เลยนะครับ
ติดกันไว้ติดน้ำติดกันทุกอันนะติดกันได้ยินไหมครับน้ำแพ็คน้ำของ
ติดกันเลยนะพี่นะ ที่รับเลยครับสาธุครับ ต่อนะพี่นะ ครับสาธุครับหลวงตาท่านเมตตาก็ให้แล้วนะครับ
ข้อความครับยิบยิบทีนี้ท้ายขบวนปิดซ้ายสุดหมดแล้วครับ
ให้แล้วนะครับ ตา น้องนำ
รถไม่เยอะด้วยเนี่ย เนี่ยบังเลยบังเต็มเลนเลยอย่าให้รถเข้ามาในเลนซ้ายครับ ข้อความครับ
แม่มีความสุขแม่นะ สาธุครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวยกยกยกขึ้นไปสองแถวนะครับเอาอันเล็กๆนี่ไหมน้อง น้ำของใครของมัน
ไหนไหนของน้องของน้องเขาไปไหนแล้วเมื่อกี้
สาธุนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะครับ สาธุครับ
ท่านนะครับสาธุสาธุครับ
สวัสดีนะครับ แฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับ นี่อยู่กับผมนะครับ วิเชียงรายบุรีนะครับ หลักกิโลเมตรที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก นะฮะ ยี่สิบ กิโลเมตรถึงจังหวัดชุมพรครับ
ได้ช่วยบอกคุณนะครับพี่น้องหลายท่านที่เข้ามารับชมครับ ไม่รู้ช่องทางนะครับก็ช่วยแนะนำนะครับ ครับทุกคนนะ
น้ำเดี๋ยวรบกวนยกใส่สองแถวนะครับของใครของมันนะครับ
ครับผม วางได้เลยนะพี่นะหลวงตาก็รับแล้ววางได้เลยครับ
ต้อยหมูที่สิบห้ายาง
น้ำเดี๋ยวผมรบกวนยกเองนะครับของใครของมัน สองแถวเลยให้เด็กเลยนะพี่นะ
ท้องไหมครับ
ท้องครับปู่ท้อง ท้องขอน้ำขอนมให้ให้คนท้องหน่อยครับ
ขอนมให้คนท้องหน่อยครับ
การจราจรนะครับบนท้องถนนนะครับและก็อีกส่วนหนึ่งก็ ท้ายขบวนนะครับ ดูจราจรเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็คือ น้ำ น้ำ ที่พี่น้องเราได้ถวาย ขึ้นรถนะครับเพื่อที่จะทำไป บริจาค
น้ำที่ถวายวันนี้นะครับทั้งหมดนะครับนำมอบให้กับ ศาลากลางจังหวัดชุมพรนะฮะ เพื่อส่งมอบต่อให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้นำส่งไปแล้วหนึ่งลำรถบรรทุกหกล้อนะฮะกับ อีกหนึ่งลำรถปิกอัพนะครับ และบางส่วนนะครับวันนี้ไปที่ ศูนย์กู้ภัยนะครับชุมพรการกุศลสองลำรถนะครับ เพื่อใช้ในสาธารณประโยชน์ต่อไปนะครับ
ภาพไม่ชัดนะพี่น้องนะครับอาจจะเป็นกับสัญญาณหรือเปล่านะครับ ตอนนี้สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับพี่น้องจะฟังสั้นนะครับหรือว่าเป็นกับโทรศัพท์พี่น้อง นะครับถ้าเป็นกับโทรศัพท์ถ้าปรับเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบพีนะครับจะชัดนะครับพี่น้องจะฟังสั้นนะครับ
น้ำไปหกล้อกันข้างหลังนะครับ
ก่อนนะครับ
น้ำไปหกล้อกันข้างหลังนะครับ ขอบคุณมากนะครับ น้ำไปหกล้อกันข้างหลังเลยนะครับ
น่าจะเป็นกับสัญญาณนะครับพี่น้องจะฟังสั้นนะครับ
ท้องท้องมายัง ท้ายขบวนหมดแล้วครับ ท้ายขบวนตอนนี้อยู่ตลาดน้ำท่าสิงครับ
บ้านท่า
หน้าหน้าวัดคำสะเดา
นี่แล้วนะครับ วางได้เลยนะครับ